สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Survival the Killer นะครับ จะเป็นแบบที่เราหนีฆาตกรแบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นฆาตกรนะครับ อันนี้ฆาตกรเป็นชักกี้นะ นี่ครับ มันก็จะให้ฟันเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไอ้หลอดสีเขียวข้างบนอ่ะ มันจะหายไป แต่ถ้าเกิดมันเขียนว่า no camping นั่นคือฆาตกรอยู่ใกล้ๆนะครับ คนสร้างเกมก็กันเกมไม่ให้ฆาตกรโกงนะครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมขอรอให้มันเปิดแบบนะครับ แล้วเราก็ไปดูกันเลย ป้าย ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมเลยว่า15นะ ผมไปทำแบบนี้ให้ผมก็ไม่ได้ทำแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะว่า ผมไปเล่นคอมานะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ดาบมานะครับ อันนี้เป็นดาบโค้ดนะครับ ที่มันเขียนว่า 700M เนี่ย นี่ครับเราผมจะบอกโค้ดนะครับ โค้ด ที่ใส่โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นรูปนกนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ นี่ครับ แล้วเราพิมพ์ไปว่า 700M แบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้เมื่อกี้มาแล้วครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไปดูตอนที่เปิดแบบกันเลย แล้วก็ภาพจบเกมแล้ว โอ้โห เสื้อเท่เกิน ผมว่าจะได้ Robux อีกไม่นานนะฉันต้องมาเติมให้หนักๆเลย แต่ไม่เติมในเกม เติมชุดเฉยๆ ทำให้ชุดเท่ขึ้นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็รอเวลา รอเวลา อะไรนะ double jump killer เป็นตัวอะไรบ้างเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไร อุ้ยจะเสร็จโอ้โหเซนโปจะเสร็จกับฉันอย่างนั้นหรือ ขอดูของหน้าหน่อยได้ไหมอ่ะ oh my god นายมันรู้จริงๆเลยฉันขอไม่เสร็จกับนายแล้วกัน แต่ชุดของนายนี่มันเท่จริงๆเลยนะ ใช่แล้วชุดของฉันมันเท่ใช่ไหมล่ะ อันนี้ผมถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับ ไม่รู้จะได้ลงวันไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับว่าใครจะได้เป็นฆาตกรกันนะครับผม ใครจะได้เป็นใครจะได้เป็นใครจะได้เป็นได้เป็น เออ โอ้ เอา เอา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  what What the ได้เป็นเฉยเลย อ้าว What the ที่เวลาเล่นกับเพื่อนไม่ได้เป็นสักรอบที่เวลาถ่ายคลิปนี่เป็นเลย โหดเจอ คนซื้อดูมีคนซื้อคูณดวงสองใช่ปะเนี่ย ไม่น่ามีครับผู้ชม เฮ้ย พวกแกอยู่ไหนกันฉันเห็นแกแล้วแกอยู่นี่ไง ล่ะ ฉันจะฆ่าพวกแก ย่า นี่แน่แกอยู่ไหนเอ้ย โอ้ยโอ้ย speedrun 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 ราวโอ้ย speedrun อีกแล้ว speedrun เลยบ่อยๆเนี่ยชักกี้เนี่ย โอ้ยโดนไปหนึ่งคน ฆาตกรเป็นฆาตกรที่ไม่เฝ้านะครับ ไป จะมาช่วยมันทำไมมาช่วยมันทำไม มาช่วยมันทำไมโอ้ยโอ้ย speedrun เหนื่อยน่ะ นี่ไงนี่ไงเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่นี่แน่เอ้ย เนี่ยโดนไปดิ เนี่ยฉันเจอแกแล้วแกอยู่นี่แล้วแกก็โดนไป อ่าฮะฉันเป็นฆาตกรที่เอาจริงน่ะฉันไม่เหมือนพวกนายหรอก อุ้ยเจอละเจอเอาเจอมาทางนี้ทำไมอ่ะ ตาย ดูข้างบนดิโอ้ speedrun อีกแล้วมันจะ speedrun อะไรแบบเลยนะ เลยเมื่อกี้เหมือนเจอคนอ้าว ฉันเห็นใครเมื่อกี้ขึ้นมาข้างบนนี้ฉันเห็นนะแกอยู่ไหน อยู่นี่ไง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ วิ่งเร็วฆาตกรอย่างนั้นหรือแกโดนฉันฆ่าแน่ ฆาตกรก้มทำไมเนี่ย ตายเอา ฉันเป็นฆาตกรที่ไม่เฝ้า มีคนเสียชีวิตจะไปยังเนี่ย นี่แน่นี่แน่โดนอีกทีโอ้โห speedrun อีกแล้วอ่ะ นอนดีกว่านี่มันคือเตียงไม้ครับ เอานี่ไงนี่แน่โดนเพื่อนชุบมาเหรอ แกอยู่ในนี้ใช่ไหมฉันจะฆ่าแก แกอย่าไปช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนแบบนี้เหรอ หนูไม่ไหวแล้วนะ แกตายฉันเถอะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยา ช่วยเพื่อนเหรอช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไปฆ่าเพื่อนดีกว่าเนอะโหเพื่อนวิ่งช้ามากเลยไปฆ่าเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายนั่นแหละ ไปฆ่าเพื่อนกันเลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ข้างบนแน่เลยเอา speedrun อะไรบ่อยๆล่ะ โอ้โห speedrun อีกแล้ว เฮ้ย คิดว่าตัวนี้จะมีแน่ๆเลยท่านผู้ชม เฮ้ยมีหรือเปล่าเนี่ยโอ้ห้องโถงใหญ่มากผมว่าน่าจะมีนะหรือว่ามันไปแอบที่ไหนกัน ไปตรงนี้กันหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องดู ที่ให้ทั่วแล้วอ่ะ เพราะผมเพิ่งเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ โอ้ย ผมก็ไม่ค่อยสบายนะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมี speedrun นะเจ้าเกมบั๊ก ผมว่าตรงนี้ไม่มีแน่ๆนะครับผมลองไปดูข้างล่างหน่อยสิว่ามันจะมีด้วยโอ้ยโอ้โห อยู่ใกล้ผมมากครับท่านผู้ชม อยู่นี่อยู่นี่เลยอยู่นี่ ฮะ ตาย เดี๋ยวนะ มันมีคนไปลงมันมีคนไปลงไปข้างล่างแล้วนั่นไงมีคนไปลงไปข้างล่างแล้วฟันมันฟันมันนี่แน่ เพื่อนลงมาเพื่อนตกใจแน่เลยเจอเรานี่แน่เพื่อน คุณผู้ชมรู้สิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ โอ้โหฆ่าไปได้4 คนรอดได้4 คน เฮ้ย ยิงไปหรือเปล่า กดครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่อยู่รอบต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับผม จะเริ่มเกมแล้ว นี่นะเอาแบบนี้เอาแบบนี้ ไม่ฉันจะไม่ไว้ฉันจะไม่เทศกับนายเจ้า White Monster ดูดีคนหน้าเมนฉันอยากเป็นอีกรอบหนึ่งอ่ะ หนูจะได้เป็นอีกรอบหนึ่งคือแบบผมเล่นวันเนี้ยเป็นวันแรกนะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปมา4 วันแล้ว แล้วก็แบบได้เป็น กดสีเขียว มา ท่านผู้ชมครับฆาตกรมาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนั่นไงนั่นไงฆาตกรอยู่นั่น ฆาตกรเฝ้าอยู่สินะ ผมช่วยฆาตกรก่อนก็แล้วกัน โอ้โหฆาตกรโอ้โห อุ้ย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 อย่าเฮ้ยจุกจุก จุก step จุก step จุกของเทพเจ้า ที่ให้บอกมาเมื่อชาติที่แล้ว เฝ้าทำไมอ่ะโอ้ยเดี๋ยวมันตามมาใช่ไหมเนี่ยมันตามมาไหม มันตามมา วิ่งวิ่งฉันโล่มาหานายฉันเปิดโล่มาหานายเพื่อนโอ้โหฉันโดนไปเต็มๆเลย โอ้ยฉันก่อนฉันไม่อยากตาย เพื่อนมาช่วยฉันก่อนมาช่วยฉันก่อนเพื่อนเออฉันขอบคุณที่ช่วยฉันนะเดี๋ยวฉันจะมาช่วยอีกคนนึงก่อน ย่อไป เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยว เจอเฉยเลย เอ้ยโดน ฉันโอ้ยจุก step จุก step จุกเทพเจ้าเทพจุกเทพเจ้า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 โอ้ยเทพเจ้าจริงค่ะท่านผู้ชม step จุกของผมเนี่ยเทพเจ้าจริง โอ้โหไม่นะมันมาเลย oh my god step จุก step จุก step จุกนี่นะจุกไปเลยจุก ไปเลยโอ้ย เฮ้ยอยู่บนนี้ no no เฮ้ยเดี๋ยวไปไปโอ้โห ไม่นะ อุ้ยโดนช่วยผมด้วยครับ มาช่วยผมก่อน ผมใจจะตายแล้วผมจะเสียชีวิตลงแล้ว สงสาร เวลาเรียกว่าเวลาเป็นฆาตกรนะเทพเวลาเป็นคนธรรมดาเป็นเซอร์ไวนี่กากากเลยเราเนี่ย โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย คลิปนี้จบเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยได้เล่นแค่2ตาเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกตาหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมว่าเราควรจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ